มันเป็น horror ที่กูยิ้มตลอดทั้งค่ะทั้งเวลาเลย กูยิ้มตลอดเวลาเลย
Horror ไม่ horror จนปากกูปรีหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกูกินข้าวกินเฮ้ยเนื้อเน่าเนื้อเน่า
แก้มกูปลีแล้ววะ
เจอเสื้อผ้าที่ดีกว่าเดิม
โอ้ยเสียง ลดลงครับ 11%
แอม
ดัง
แอมปีเบลแอนเวกเตอร์ ว่านั่นเราไปตรงไหนวะ
Goodbye Victor
ไหนวะ
I'm Victor เอ้ย I'm Victor I'm Bebel
ว่านั่นเราไม่ได้มาตรงนี้เนาะ
อะไรอย่างวะเนี่ย
ไม่ได้มา นี่ไงตรงนี้มีประตู
ในกล่องมีเอ้ยในกล่องมีชุดเกราะด้วยเหรอใส่ครับ
มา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 
เฮ้ย
อ่ะ
กูค้าง
วิกเตอร์
เอ้าวิกเตอร์ไหนวิกเตอร์ไหนวะ
นี่อยู่ที่กู
มามามาอีกห้องหนึ่งห้องที่มันล็อกอ่ะ
อ๋อ
เคบัตวิกเตอร์
เอ้ยฉันรู้เอ้ยอะไร
เป็น รู้จักคน
ฉันรู้เธอฉันรู้นาย ฉันรู้คุณ
ฉันต้องการฉันต้องการหยุดมัน
เธออะไรนะนายจะต้องหยุดเขา
ใน
เขาจะแข็งแกร่งขึ้นทุกๆวัน
สกิ
หยุดใครอ่ะ คุณจะต้องฟังฉันแล้วก็
ฟัง
ระวังอะไร
ระวังตัวน้องหมวกก่อนที่เขา
ปีนี้ยาวจุก
โอ้ Can I trust you ฉันเชื่อคุณได้ไหม
เชื่อใจ
ไม่นานหรอกฟังฉันนะ
มันกดพิมพ์กับมันยังไงนะ
กูนอนรอคาซีนแล้ว
กดพิมพ์ไงวะ
พิมพ์อะไร
ฉันมีสูตร
ไม่มันพิมพ์
มึงกด
ลับในการ
อัตโนมัติ
ตัวที
ทำ
มึงกดตัวทีอ่ะ
มันซ่อนอยู่ในห้องขวามือฉัน คุณว่าอะไรนะยาพี่เหรอ ถ้าฉันดื่มมัน
ถ้าฉันดื่มมัน ฉันจะไปเอาอะไรนะเบเบล
ฉัน บาบิลเบบิล
จาก this world from this อะไรมึง ยิงควย
ดิ
<laughs> เดี๋ยวเข้าไม่มีเวลาแล้วได้ ไม่มีเวลาขนาดไหนกันเชียววะ
ยิงหัวก่อน
อ่ะไปแล้วเหรอ
แล้วกูไปไหนอะ <laughs> แล้วกูไปไหนอะ เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว
เอา เอา
โอ้โหมึง
เออ
เบเบล
เบเบ
นี่เรื่องมันเดียว ไปนี่
นายทำอะไรนะวิกเตอร์
ไป
นายทำอะไรกับวิกเตอร์
กูไม่ได้พิมพ์นะ
นี่นะเบเบลเบจามอส
มันสายไปซะแล้ว มาได้ตีกูสิเฉียดิ
กูลงไปไม่ได้ โอเค
ไม่ให้ไปครับ
ไอ้เคียนี่ที่มันตีหัวกูใช่ไหม
เออที่มันตีหัวกูด้วย
คือถ้าด่านต่อไปเนี่ยคือไม่รู้กันทั้งสี่คนเลยนะ
โอเคไม่เป็นไร แดกข้าวแดกน้ำไปปล่อยให้มันบ่นไป <laughs> ไม่มีกล่องเลยเหรอกล่องอะไรไม่มีกล่อง
You don't scare me.
นายไม่กลัวฉันเลยเหรอฮ่า
I must say I'm
อืม กูถือดาบรอแล้วเนี่ย
บอกแล้วมันเมินไอ้เหี้ย
<laughs>
ดักปากไอ้เหี้ย
ดักปาก อื
โอ้โอ้
ม เข้าไป
มึง toxic จังวะ
มึงไงไอ้เจ
มีดักปาก
ดักปากเลย
ดักเลยเหรอ ดักปากเลยเหรอ
อืม
เอาเดี๋ยวแล้วเนี่ย กูทำอะไร
ให้รอ
ค่าอาหารกูจะหมดแล้วเนี่ย
อ่ะเอาเนื้อเน่าไปแดกไป
รออะไรเนี่ย
ฮะ
เพื่อนกูในชีวิตจริงจะเอาเนื้อดองให้กูแดก
อืม
โอ้แดกๆมีอะไรก็แดกๆไปเถอะ
รออะไรเนี่ย
แล้วมึง บอกมันนั่นทำมาได้เอานี่ไปวะ
ไหน ไหน ยา
อืม
นะ
เออนี่ก็
ยาอย่างวะ Instant Heal เฮ้ยโอ้เขาออกไปแล้ว
ไม่เล่น
เขาออกไปแล้ว
มันหายไปไหนอะ
ว้ายเฮ้ย
อ๋อ อ๋ออยากให้กู warp ก็ warp อย่างนี้เลยเหรอ
ใครเปิดทีวี อืม
Are you doing this?
ทำไมกูนึกถึงหน้าซีโร่วันวะ ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย
Shame.
เพื่อเปลี่ยนแปลงโลก และต้องการทำให้มันดีกว่านี้
อัน
ดีกว่านี้จะไม่มีมึงกันแหละ ที่ไม่มีมึงอะโคตรดีเลยเว้ย มีกล่องไม่มีกล่องดนตรีเล็กด้วยน่ารักจัง อืม
Was born of anger and revenge.
เชฟ
ฉันจะไปเกิดเป็นนางฟ้าตอนนี้ฉันจะทำลายทุกอย่างที่นายรัก อืม มาได้แกสมึงอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนฮะ <laughs>
เนี่ยวันนั้นกูตายแล้วเนี่ย
เชฟมันมีเข็มทิศอันนี้ด้วย
เฮ้ยรัน
เข็มทิศดีๆอ่ะมึงมาเอาแผนที่นี้ไปเออ
หาทางออกหาทางออกหาทางออก
ตรงที่แรก
เฮ้ยเฮ้ยมีคน
เฮ้ยบอกให้หาทางออก เฮ้ยมันมีแก๊สอ๋อมันลมควันเรามันลมควันเรา
มันยิงกูมันยิงกูอุ้ยอุ้ยมันมีพิษมีพิษ โล่กูไม่มีโล่
เฮ้ย
กูมันยิงกู
ทีม แล้วให้วิ่งไปไหนอ่ะเชี่ย
กูเมากูเมามาก
มันมี มันมีแผนที่ในมือเลย
ว้าย
เนี่ยตีไม่ได้เหรอ
แผนที่ไหน
มันมีแผนที่อยู่
เฮ้ย
เจไม่มีแผนที่ทั้งนั้นอ่ะ
นี่อยู่ในมือกูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
<laughs>
ทางออก
กูไม่รู้
เอ้าแล้วกูอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กูเดินเดินวนมั่วๆแล้ว
โอ้พ่อมึง
ตรงนี้มีแท่นบูชาเฮียอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ย มันยิง
เฮ้ยมึงปิดประตู
คือแก้มดกำนี่คือเฮาโอเวอร์เลยนะ
ไม่ใช่แผนที่นะ
กะ
เออ
เฮ้ย
มีแพ้เลย
พูเดอะ ฮอปเปอร์อะไรพวกนี้เดี๋ยวก่อน เนี่ยมันบอกให้ put the poison in the hopper poison
เอามีเอามีเอาไปหาเชฟเหรอ
ไอ้ฮอป
ไหนไหนอยู่ไหน
นี่ไปใน hopper ไปใน hopper ไปใน hopper ไปใน hopper
เออมาเจอไอ้เชฟพอดี ไหนไหนตรงไหน ที่นี่เลยเหรอ
poison ยาเอ้ย มันบอกว่าคุก ยาพิษ
มันอยู่กับกู
หรืออะไรมึงเนี่ย ปาไปดิโยนไปดิ
ไอ้เหี้ยแม่งยิงกูเลยนะ
โยนแม่ง <laughs> ทีม
ที่นี่กูมีเอ้า ที่เจแล้วเจไปที่เจ
โอ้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 
สวย
ใช่
อ๋อพวกวันนั้นเราลืมเอานี่ไปเว้ย
เอ้ย มึงดูไอ้พวกเนี่ย
มีตายมีตาย
อะไรวะ
เออ ตายซะ ตายซะ
มันร้องดังขนาดเลย มันเป็นตัวอะไรกูไม่รู้เลย
เออแดกซุปแม่ง โอ้ยมันไปแล้ว ไปด้วย โอ้โอ้โอ้
What is this
<laughs> โอ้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 มึงพากูมาไหนอีกนี่
เนี่ยเขาก็เล่น
แดกสาลาย
เล่นฉากพิเศษได้ละ
มันไม่สู้วะ ว่าต้องหนี
เฮ้ย
อ่ะ
ไม่คือบอก
มัน มันน่าจะให้เราสู้มากกว่าเว้ย เฮียอะไรเนี่ย
อ่ะอ่ะ
เออ
มันต้องการอะไรอีกวะ
เชี่ย
คือมัน
กูว่าใน
เชี่ย
ชี้หน้ากูทำเหี้ย
ฮือสู้ เตรียมอาวุธเตรียมอาวุธ
กูกำดาบมาตั้ง
ออกอาวุธ มึ <laughs> งดูตัวไอ้พวกเนี่ย
กำดาบไม่เกม
เพราะกูก็บ่ฮู้เหมือนกันเพราะว่ากูกับไอ้พวกก็บ่ได้ผ่านมาด่านนี้
เฮ้ย
ดูแผนที่
อ่ะ
อะไรวะ
เอา
อะไรวะ
เชี่ยโง่
เอ้า
โอ้
ตัวกูเป็นอะไรไม่น่ามาสูง
ไม่เห็นประตูทางปุ่นเนาะไม่เห็นประตูทางปุ่นเนาะ
เฮ้ยโอ้โอ้สวัสดีเพื่อน อ้าวเอาไปแล้วอ่ะ
อะไรวะเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ นี่ไงเพื่อนอยู่ตรงนี้
กูเดินช้าวะ
กูเดินช้าโอ้ ไม่นะมีคนตาย
เอ้ามันเก็บของไม่ได้วะ ก็ได้วะ
อืม
เดินช้าจัง
เดินช้า
กูปีนไปแล้ว
เดินเร็วแล้วเดินเร็
ตรงนี้มีทางลง
โอ้มีทางลงมีทางลงไปไปไป
เออถ้าเขาตบหัวมันยังเป็นแล้ว ลอง
ไอเจไอเจมึงอยู่ไหนนี่
กูลองตบหัว Iron Golem ดู
ไม่ต้อง
มา
เออมึงจะมา
มึงมานี่เลยเจ
มึงนี่ก็สรรหาเนาะ
มึงมา เฮ้ยมันบอกว่า exit ทางออก
ไหน
ออกยังไงอะ
เราเจอทางออกแล้วเราเจอทางออกแล้ว
ออกยังไง
นี่อะ
โอ้ยเชี่ยกูอยู่ไหนเนี่ย
อะไรวะอีก มึงบ้าปะเนี่ย
แป๊บนึงขนมสามป๊อก
ขนมขับคอ โอ้ย
แดกแดก
เมา ทำไมกูเมานี่กูติดที่อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ใครวะ
ฉันขอโทษ
ฉันขอโทษ
มาด็อกเตอร์ดิเตอร์
ไม่ต้องมาขอโทษ
ออกเป็นกิ้งก่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันแปลงร่างเหรอ
อืม โอ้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 โอ
อ๋อ
นั่นมันก็เพิ่มอย่างเงี้ย้เลย
นี่มันทรยศ
ไปอะไรสัตว์คุยอะไร
ตีหรือเปล่าไอ้เหี้ย แต่ละคนห้ามกันจังวะ
โง่หัวโขงกงเลยนะ
โอ้ โห
เฮ้ย เฮ้ย ตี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 
อ้าว
ตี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 เอา
อ้าว
อ๋อแต่กี้มันเอาโคกงจะแบบโค้งโค้งแล้วอะ
อ๋อไม่ใช่ที่กูตีหัวมันเหรอ
อ๋อ
อะไรวะนะ
เอลลี่
อิลิส
อีลี่เอลี่
เอลลี่
เอาเปลี่ยนชุดเอามึงเปลี่ยนชุดกันทันหัน
ใส่ชุดนอนเฮียน่ารักจังวะ
อืม อ๋อนี่มันไปหาลูกมันแล้ว
นั่นลูกเหรอ
<laughs> ทำไมลูกเป็นสีขาว
อยู่ในห้องคนรับใช้ยังไงก็ไม่รู้
ไอ้กูอ่ะกูต้องทำอะไร
เดี๋ยวกูต้องทำอะไรอ่ะ
รอฉันรอเธออยู่
นี่ไง
ไหน
ติดอ่ะออกไม่ได้ไง
ทางออก
ใช่ยังออกไม่ได้
มัน
เฮ้ยเพลงมันเริ่มเบาแล้ว
อ๋อกูไม่มีได้ยินเสียงเพลง
มันมีเพลงด้วย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว exit ออก
เฮ้ยนี่ไง จบ จบ
กูปิดเสียงเพลงไปแล้ว
จบเกม ไม่แปลครับ
อะไรนะ Vice and Sign Sin ความบาป
กูเห็นใน trailer มันน่ากลัวกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
Easy นะ
<laughs> Easy
ไม่ให้เราเล่น hard อ่ะ บ้านแตก
ตาย
มันอาจจะน่ากลัวก็ได้เว้ยแบบเป็นหน้า
หอ หอหอหอระเบิดอ่ะ
กรีดลั่นบ้านแล้วกูบอกเลย
จบแล้วมั้ง HP เวล
HP Love ครับ
แต่ HP กูจะหมดแล้วเหี้ย
อย่าลืมนะ อย่าลืมนะมีหมวดพิเศษด้วยนะ
โอ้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 จบแล้วเหรอ
จบแล้ว แค่นี้ก็จบแล้ว
เฮ้อเลยใช้ได้เลย
เห็นจะน่ากลัวเลย
ต้องหาโหมดอื่นเล่นไหมแบบพวก lucky block เงี้ยแบบไปจนภัย
เออ
มีโหมดพิเศษด้วยนะ
กับด่าน
มันพิเศษอย่าง
เออเดี๋ยวไปโหมดพิเศษอะ
อืม
แล้วเมื่อไหร่พระอาทิตย์จะตกดีสักทีเนี่ยเฮ้ย
เออมันพิเศษยังวะ ใส่คลิปเร็ว
Create by Potato Man and Malaver Art
มาบิว
อืมอ๋อ นี่คือเป็นชื่อคนสร้างละ End Credit มึงว่าถ้าหากว่าเราทำกันสี่คนนี่ก็ว่าน่าจะทำแบบที่ น่ากลัวที่สุดในโลกเลย เปิดมาก็ jump scare แล้วก็
ใช่
ending
ไม่ใช่ตอนไหนนี่มัน jump scare กูนะไอ้เหี้ย กูด่าไอ้เหี้ย
jump scare สิ <laughs> โอ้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 
นี่เหี้ยอะไรเนี่ย
อืม เป็นหน้าปกเขา จบแล้ว เย่ thank you for paying ว้าย จบแล้ว เฮ้ย ตัวนี้มันเปลี่ยนไป
อ๋อ เตอร์วิกเตอร์
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
ไม่รู้จัก
อ๋อนี่ รายชื่อบอสเหรอ
เนี่ยอะไรเบเบเบลเบบอลเชี่ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
เสียงอะไรวะ
กูวิ่งไปอย่างนี้เว้ย
โอ้ยนี่ใครวะ
แล้วแบบ
<laughs> เฮ้ยโอ้โอ้โอ้มีทางไปเหรอ อืม
เฮ้ยนะ มอสเอา
อืม <laughs> ยินหน้าใครวะ
โอ้กูหลุดแล้วกูวาร์ปเลย กูหลุดแน่แน่
แล้วมันได้ทำไงต่ออะ
นั่นดิ
หลุดแน่แน่
อืม
โอเคละจบละ
อะไร
ตอนแรกนึกว่าน่ากลัวไม่เห็นจะน่า
อะไรต่อ
ไม่น่ากลัวเลย
กลัวเลย
อ่า อืม
ดูไม้ไลท์เดมอนเบรนเฮอร์โลแมป
ไม่ชอบอะไรทั้งนั้นนะ เอาแล้วมันให้ไปไหนต่ออ่ะไม่มีแบบกลับไปในเมนูเหรอ
One up on at time get party อะไรวะ
อ๋อ
เปลี่ยนแบบไหม
กูอ่าน
เฮ้ย
หาแบบ
ไม่ได้
โอ้โอ้โอ้มันให้กูอ่านหนังสือไม่อ่านครับ
เล่น เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
นี่ไงอ๋อนี่ไง
เฮ้ย โอ้มีเพลงไอ้นั้นด้วยเช็คอะ เช็ค
เออ
ทำไมกูอยู่คนเดียววะ
โยตึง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 
แต่กูหลุด
ติดอะไรอ่ะ
ตึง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงหายไปไหนกันเนี่ย
กูอยู่ในบ้านเช็คอะ
มึงเข้าไปตรงไหนกัน
เนี่ยกูนี่กูอยู่ในบ้านมาเลยเนี่ย
ไอเชฟกูติด ไอเชฟ
อ๋อมี back to gallery
ไอเชฟ
อะไร ติดอะไรมึง มึงอยู่ไหนนี่เอา โอ้ไอ้เหี้ยนี่มันห้องส้วม ปิดประตู TP ได้เปล่าวะเดี๋ยวก่อน slash T P
อ๋อ มีกั้นไว้ด้านบนหาพ่อไง
T P J ซ่า เอา <laughs> ไม่บอกกูไอ้เหี้ยนี่
เอาไปไหนวะไอ้ออมอยู่ไหนไอ้บุ๊กอะ
โอ้
มีตัวฟ้า
ไอ้บุ๊กเล็บในเกม
โยโยโย โอ้ นี่ไง
มาแล้ว แล้วก็หลุดเฮียอะไรเนี่ย เป็นเฮียอะไร
The world is so much message The world is my chef กูร้องไม่เป็น
อามาชิระเบิดเลย
เอาไปชี้ทำไม
Return to ไม่
อามาชิระเบิด
<laughs> จบสักที
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
มันให้กูไปไหน
ไม่เหลือ
โย
หมดแล้วมั้ง
โย
ไปตรงข้างมั้ง
โย นี่แหละจบแค่นี้แหละไอ้เหี้ยพอ
แล้วที่ มันมีสวิตช์อยู่รอบๆก่อนนี่คืออะไรวะไอ้เชฟ
มันเป็นพวก แล้วกูจะออกไปยังไงวะ
ลอง
กูไล่กดสวิตช์อยู่เนี่ย
ไม่รู้ว่ามันคืออะไร โยโยโยรู้ละทำไมกูไม่ใช้คำสั่ง TP for J ปึ๊บนี่ไง ง่ายตาย <laughs> มีสวิตช์
ไม่ได้อะไรอะสุดขอบโลกอะ
ไปไหนอะ
สุดขอบฟ้าไอ้เชฟ้
โอ สุดขอบฟ้า เย้สุดขอบฟ้า โอ้ อ๋ออันนี้เขาเอามาให้เดินดูแมปรอบๆเว้ย เดี๋ยวนะถ้ากู
อาหาร
เฮ้ยได้แล้วโว้ย game mode creative
ไหนวะทำไงอะ
ดู มึงพิมพ์ปุ๊บแล้วก็กดทับแล้วก็ game mode เว้นวรรคครีเอทีฟ
พิมพ์ กดอะไรนะ สแลชหรือเปล่า
มึงเดี๋ยวมึงพิมพ์ตามกูนะ ปึ๊บแล้วก็ GA เกม
G A
เดี๋ยวนะ
เกม
MOD CREATIVE เนี่ยอ่ะ มึงเอาจุดด้านหน้าออกเว้ย โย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 
ไม่ได้
โอ้เกมเอ้ย เข้าไม่ได้อีก
เปลี่ยน
โอ้ยมึงดูแมปนี่สิที่เราหลงกันน่ะ
แล้ว
ทำลายไหม
ไม่ได้เชฟ
ฮะ
ได้เฉพาะมึงคนเดียวไง
เหรอ
ถ้าเปลี่ยนแมปไหม
เฮ้ยถ้างั้นถ้ากูแบบไอเนี่ย game mode แล้วกูก็เลือก ให้พวกมึงอ่ะ จะเป็นไงวะ ปึ๊บ ปึ๊บ game mode creative นี่ไง แล้วก็ add all ปึ๊บ
อ๋อได้ละ
ได้ยัง ได้ยัง
ได้ละ
อือฮึ โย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  โอ้มึงดูสิ
ไอ้หมอกเหี้ย
เฮ้ยนี่มัน ทำลาย
เชฟพิมพ์ใหม่ดิ
ได้
เชฟคือกูจะบอกว่า
อ่ะได้ยัง
มันเข้ายังไง
ฮะ
มึงไม่ต้องเข้าแล้วมันไม่มีอะไรละ
อ๋อ
อืม
อันนี้เขามาให้ทัวร์ map เราเว้ย โยโย
มันไม่มีอะไรน่าทัวร์เลย
โย
นอกจากเรื่องที่มันสนุกมากเลย
สนุกหรือประชดวะ
สนุกจริง
เฮ้ยมันมีไอ้นี่มันมีไอหมู่บ้าน NPC ด้วยอ่ะทำไมวะ
กูอยากรู้ว่าข้างในปราสาทที่มันให้ทำให้เราวิ่งตั้งแต่ต้นน่ะ
อ๋อกูเข้าใจละ อืมันต้องมีเฮ้ยมันมีอันนั้นน่ะไอในหนังสือเขามีบอกว่ามี Easter egg ด้วยอ่ะ
ๆช่างหัวแม่งอีเซ่ดิ
เอาหนังสือหายละ อืม
ไปเชฟ
ประสาท กูจะประสาทแดกเลยเหรอเนี่ย <laughs> ไปพ่อเหี้ยจบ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 อืม
ทำเลย
disconnect แล้วกูอะ
ขอบคุณที่รับชมครับ